กลับมาครับคุณผู้ชมฮะสยามเด็กเล่นครับวันนี้เป็นหน้าที่ของคิวคิวสาหร่าย แล้วก็นภัสคนดีของสังคมนะฮะหรือว่าพัดพักคินนั่นเองนะครับเมื่อกี้เราได้ดูมิวสิกวิดีโอของน้องน้ำไปแล้ว วันนี้แฟนคลับมารอเต็มสตูเลยแต่อย่างที่บอกไปว่าจะได้เจอกับน้องน้ำนะครับไม่เสียเวลาต้อนรับเลยดีกว่า น้องน้ำ AF11 สวัสดี
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ก่อนอื่นเลย
ค่ะ
ฮะ
แนะนำตัวหน่อยดีกว่านะครับทักทายหน่อย
ครับ
สวัสดีค่ะ น้ำกกุณาปัญญากิจนันท์นะคะ น้ำ AF11 ค่ะ
ใช่พัดมีมุกอะไรจะเล่นกับน้องน้ำนะ
ฮะ
น้ำเหนื่อยไหมครับ น้ำเหนื่อยไหมครับ
ทำไมอะคะพี่
โอ้โหขนเยอะเชียวครับ ไม่ขำแล้วนะผมว่าแล้วผมไม่ควรเล่นหรอกพี่คิวบอกอย่างเงี้ยผมก็บอกแล้วว่าไม่อยากเล่นเนี้ย แล้วพอ
มันขำตอนที่แกเล่นรอบแรกอะ ที่เอานี่สรุปเล่นมุก
นะ
อ่า
เหรอ
อ่า
ต้องมีคนอย่างผมอ้าวเข้าเรื่องกันดีกว่า
ให้น้องน้ำทักทายแฟนๆนะที่รอติดตามเราอยู่ครับแล้วก็แฟนๆของ TrueMusic ด้วย
ค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่ติดตามรายการสยามเด็กเล่น
ครับ
ครับ
นะคะ แล้วก็แฟนๆ
ครับ
TrueMusic นี่เป็นครั้งแรกเลยที่น้ำมาออกเดี่ยวที่นี่นะคะมาโปรโมทซิงเกิลของตัวเองยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
ก่อนหน้านี้คือมาทั้งแก๊ง
ใช
มาเป็น
่
ใช่ไหมฮะแต่ว่านี้ก็เป็นถือว่าเป็นหนึ่งซิงเกิลที่อยู่ในอัลบั้มรวมใช่ไหม
กวนเลย
ค่ะ
อัลบั้มชื่ออะไรนะครับ
มันค้างค่ะ
มันค้าง
ครับผม
ซิงเกิลของเราชื่อว่า
ปากดีไม่มีที่ไปค่ะ
จริงๆแล้วเราเป็นชาวล็อกหรือเปล่า
จริงๆแล้วหนูเป็นคนน่ารักสดใสค่ะ
จริงเหรอแล้วทำไมมาทำ
ใช่หนูคน colorful อะไรอย่างงี้
ใช่เหรอ
แต่คุณมาแบบทำมึนมาเลยนะดำทั้งตัวเลยนะ
ใช่
รองเท้าดำกางเกงหนังเสื้อแจ็คเก็ตหนัง
จริงๆแล้วหนูว่าพี่ตาบอดสี เนี่ยสีเขียว
อ๋อ
สีชมพู สีเหลือง
พี่ก็เห็นด้วยกับน้ำนะ
ใช่
พี่ขอโทษ
เฮ้ยบาสตาบอดสีปะเนี่ยเฮ้ยบาส
พี่ขอโทษนะผมนะครับผมขอโทษจริงๆครับ
คือด้วยสไตล์และ character ของเราเป็นคนแบบสาวเท่
ค่ะ ใช
ก็เล่ยออกมาเป็นรูปแบบของร็อกเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แต่จริงๆเราชอบสไตล์ไหนอะ
จริงๆแล้วก็คือชอบเพลงที่เป็นดนตรีหนัก
หนักๆหน่อย
ก็คือชอบอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะ
ๆหนักๆใช่หนักๆหน่อยคือจริงๆแล้วไม่อาจจะไม่ใช่ร็อกมากก็ได้อาจจะเป็นป๊อปก็ได้อาจจะเป็น อิเล็กทรอนิกอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่าจะชอบที่แบบดนตรีหนักๆแล้วก็ดนตรีที่แบบใหม่ๆอะไร
เบสแน่นๆอย่างเงี้ยเหรอ
ตอนนี้เรียนที่ไหนครับ
อย่างเงี้ย ธรรมศาสตร์ค่ะ
ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ที่รังสิตเหรอ
ค่ะ
ปีอะไรละครับ
ปีหนึ่งค่ะซิ่วมา
ปีหนึ่ง
ใช่
ครับผมก็ตอนไปประกวด
พี่ตกใจหน้าหนูใช่ไหมคะ
ไม่ได้ไม่หมายถึงว่าก็คือปีหนึ่งเพราะว่าตอนที่เข้าประกวดด้วยหลายๆ
ครับ
อ่าใช่
อย่าง
เรียนคณะไหน
ก็เลยเข้าไปเรียนใหม่
รัฐศาสตร์การปกครองค่ะ
หู
ดูพอบอกว่าใครเรียนรัฐศาสตร์ปุ๊บแบบว่ารู้สึกจริงจังกับชีวิตอะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่คือตอนแรกเรียน
โตมาอยากเป็นนายกไหมครับ
เอา
ไม่ใช่ก็เรียนรัฐศาสตร์มา
หนูไปด้วย
เคลียร์พื้นที่กันเอาเองเลย
ไม่ใช่ก็รัฐศาสตร์มันเป็นการปกครองไงผมพูดผิดตรงไหน
คือการปกครองไม่จำเป็นต้องเป็นนายกก็ได้พัด
การเมืองการปกครอง อ่า
เป็น
เราข้ามไปดีกว่า
มันเป็นได้เยอะเว้ยพัดเว้ยแค่ในการปกครองมันเป็นได้เยอะ
มันติดภาพ ยังไงแล้วเราก็เพิ่งเรียน
ใช่ค่ะคือตอนนั้นตอนแรกที่เรียนที่ธรรมศาสตร์เหมือนกันแต่ว่าเรียนคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาแล้วทีนี้ก็
อ๋อ
เหมือนว่าลองยื่นดูไม่ได้สอบอะไรแต่ลองยื่นดูเฉยๆแล้วดันติดพร้อมกับติด
ติด
AF
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ใช่แล้วก็
ก็เลยเราต้องมาเดินตามความฝันของเราก่อนคือเราอยากเป็นนักร้องก็มา
ใช่ค่ะ
AF ก็เลยกลับไปครั้งหนึ่งก็เลยเข้ารัฐศาสตร์
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ๋อเออดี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 
นี่เราพูดถึงดีกว่าว่าหลังจากจบ AF มาปุ๊บเนี่ยหลังจากออกที่จากบ้านมาเนี่ยเราเป็นไงบ้าง
ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง
มีคนบอกว่าเออชีวิตเปลี่ยนไหม
ชีวิตเปลี่ยนเปลี่ยนสิคะพี่อยู่เราจากแบบ nobody
เออ
เป็น somebody
ครับผม
ไม่ใช่ครับผมอันนั้น <laughs> ไม่ใช่เลยครับผม
เออเออ
ก็บอกว่า
อันนั้นเก่าแล้วนะครับ
เขาคือเราทำอะไรเนี่ยมีคนมอง
อืม
มีคนคิดมีคนคาดหวังมีคน จับบอกว่าเขาพยายามจะเนี่ยกับสิ่งที่เราทำ
อืม
เราก็ต้องดูแลตัวเอง
เก่งไหม จากที่แบบเอ้ยเคยแบบทำอะไรก็ทำได้อย่างเต็มที่ทุกวันนี้เหมือนแบบว่า
มีคนรู้จักมากขึ้นก็แบบเป็นประเด็นอะไรเงี้ย
นิดนึงอ่ะ เออมีคนรู้จักเราจะทำอะไรเราก็ต้องมีการวางตัวจะเอ้ยตื่นมาจากหอลงไปซื้อข้าวกินไปแบบเดิมก็คงไม่ได้
เออใช่
ก็ต้องดูหน้าผมนิดนึง
ใช
อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ ก็มีบ้างค่ะแล้วเพราะว่าเขาก็บอกมาว่า คือเนี่ย
อ่า
เราอะได้นามสกุลมาแล้วเราได้แบบ AF มาแล้วเราจะไปทำให้เขาเสียไหมเขามีมาเป็นสิบสิบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันต้องไว้หน้าแบบดูตัวไว้หน้าตัวเองก็ได้เออไว้หน้าชื่อเออใช่มันเป็น
เออเออ เออเออใช่ใช่ เออไว้หน้าสถาบันสักนิดนึง
อ่า
แบบแบล็คอย่างเงี้ยอยู่บนนี้ของเราอะ
เฮ้ยแต่ความจริงเสียงคุณนี่แบบว่าห้าวมากอะจริงๆเท่
เท่เท่เสียงเท่เสียงเท่
ค่ะ
เออเสียงเขาห้าวนิดนึง
เพลงนี้เนื้อหาเพลงมันเกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นคนที่ พูดก่อนคิด
อืม
พูดก่อนคิดแล้วพูดไปไม่รู้แล้วพอเราเห็นแฟนเราเหมือนแบบว่าไปถ่ายรูปกับผู้หญิงคนอื่น
เออ
เออ
แล้วเราแบบเอ๊ะ
ไม่ฟังเหตุผลเลย
เลิก
ใส่เลย
อ๋อ
ใช่เลิกอย่ามายุ่งกับฉันเลิกฉันอยู่ได้
โอ้โห
เออเออเออเป็นสาวมั่นเนี้ยนะ
ใช่
แล้วสุดท้าย
แต่ สุดท้ายก็อยู่ไม่ได้ ปากดีไปอย่างนั้นแหละอะไร
<laughs> อ๋อ
อันนี้มันเป็นตัวตนเลยปะ
มันก็
คล้ายกับเราปะ
พี่จะว่าหนูปากดีเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปากดีในที่นี้มันก็บางอย่างที่บอกไงมันมาจากคำที่แบบว่าบางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่ทันคิด
เออ อืม
ใช่
หรืออาจจะเป็นคนตรง
อืม
ตรงตรงๆโดยที่บางทีอาจจะแบบว่าเฮ้ยพอเรารู้สึกเหมือนการกระทำมันรู้สึกอะเฮ้ยมัน่ถ่ายรูปกับผู้หญิงไม่รู้สึกว่ะ
ใช อ่า
แสดงออกไปแบบนั้นโดยที่ยังไม่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดหรือเหตุผลทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แต่จริงๆแล้วท่านสำหรับหนูเรื่องแบบเนี้ยหนูจะคุยก่อนแต่
ครับ
อืม
ว่าปกติก็คือเป็นคนที่บางทีเนี่ย เราไม่ได้เจตนา แบบไม่ดีแต่ว่าคำพูดของเราอ่ะคนอื่นฟังอ่ะเขาอาจจะ
เออ รู้สึก
เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้อะไรอย่าง
เออพี่เป็นคนแบบ
แต่ว่า
นี้
นี้เลยอะ
แต่ผมเข้าใจนะแบบที่ผู้หญิงพูดแบบว่าเฮ้ยเลิกกันอะไรเงี้ยคือเขาต้องการให้ง้อใช่ไหม
ไม่แต่สำหรับหนูไม่
ไม่หรอ
แล้วแต่คนแล้วแต่
แล้วแต่คนพี่แล้วแต่
ไม่
คนเอาเบรกโดน
คนพี่
ไม่
เบรกว่ะ
เออโทษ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 โอ้ยใช่พี่ใช่
ไม่ทันแล้ว
เออโดนเบรกโดนเบรกเออไม่แต่ผมเป็นนะ
ตัวเล็กเลยผม
ผมเป็นเหมือนเบงเขาเลยคือผมบางทีผมพูดอะไรไม่ทันคิดไงแล้วก็บางทีเวลาผมพูดอะไรผมเป็นคนพูดตรงๆแล้วบางทีมันอาจจะแรงกับความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งแต่เราอ่ะไม่ได้คิดหนักถึงขนาดนั้นนะ
อืม อืม
อ่า
อืม
แต่เราพอเราเป็นผู้ชายปุ๊บพูดไปบางทีผู้หญิงมันก็จึกอ่ะ
ก็เราไม่คิด่อ่ะ
ใช
ก็เราไม่คิดอ่ะบางทีเราก็ทำอะไรโดยที่ไม่ทันคิดเยอะ
เนี่ยเป็น อ่า
อื ม
คุณก็เคยหรือบางทีคุณคิดแล้วคุณก็ยังทำ
อื ม อ
ใช่ป่ะ
ืม
เคยเป็นไหม
เป็นบอย
ทำไมหน้ามันเปลี่ยนสีอะพี่
เปล่าการแสดงรายการอยู่
ผมไม่เคยคิดเลยถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งผมมีโอกาสได้เป็น
ยังไง
AF เนี้ย
อ่าฮะ
ผมคงทำตัวลำบากนะ
อืม
เพราะทุกวันนี้แบบลงมาซื้อข้าวก็บ็อกเซอร์อะไรเงี้ย
อืม
ก็ลำบาก
ใช่เหรอ
เดี๋ยว
จริง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ใส่แล้วเหรอ
ใส่แล้วนะเดี๋ยวนี้ใส่แล้วแล้วเมื่อก่อนนี่ไม่ใส่บ็อกเซอร์เลยนะ
โอ้ตอนนี้ไม่ใส่อะไรเลย
โอ้ออกไปจากวิทยุตอนเช้ากางเกงในไม่ใส่เลย
บ้านะครับอ้าวนี่เราเป็นไงเนื้อหาของ MV เพลงนี้ก็คือเราบอกเลิกเขาสุดท้ายเราก็อยู่ไม่ได้
ใช่เราก็ถึงเวลาก็เขาก็เราก็ร้องเพลงง้อเขา
อืม
เพลงไปอย่างนั้นเขาก็แบบ
เหรอ
แล้วสุดท้ายกลับมาไหม
มามองยิ้มยิ้มเออเข้าใจกันขอโทษทีกลับมาสิคะ
เรากลับมาไหมสุดท้าย กลับมาแล้วสวยขนาดนี้
กลับมา ครบ
นะ
เขากลับมาครบ
กลับมาครบสิพี่
กลับมาด่าเนี่ยแหละครับผมบอกเลิกฉัน
อ่ะ
เหรอ
ทำไม
เคยไหม moment แบบนี้ในชีวิตจริงคือเราคงไม่ได้ถามเรื่อง part ของความรักหรอกนะว่าเฮ้ยน้องนะมีความรักหรือเปล่าเพราะ
อืม
อ่ะแล้วมียัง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 
ว่าโตมาไปอ่ะ
มีสิคะใครใครจะไม่มีความรักใช่ป่ะ
แฟนมีไหม
ไม่ไม่มีแฟนค่ะ
ไม่ อ๋อมีคุยอยู่ไหมคุย
มีไม่ พี่
ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี เนี่ยมันอย่างเงี้ย
คือ
ก็คืออยากรู้เฉยๆก็สัมภาษณ์
ภาคินเขาทำ True Insight ด้วย
อ่าฮะ
เขาจิตวิญญาณเขาก็เลยออก
อ๋อ
ซอกแซกไปเรื่อยนะครับผม
ซอกแซกนี่มีหลายความหมายนะเป็นเส้นบางๆกัน
ครับ
ค่ะ
<laughs> ไม่มีเหรอตอนนี้ไม่มี
ไม่มีอ่ะไม่มี
อันนี้ไงแม่ผมถามคุณบอกอย่าถามคุณก็ถามเนี่ย
ชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายแบบไหนชอบผู้ชายใช่ไหมก่อนดีกว่า
ชอบสิพี่
อ๋อโอเค
ชอบชอบผู้ชาย
มันก็ชอบพี่เลยนะ
เออ
ชอบแบบไหนชอบแบบไหน
ยังไง
ก็มันไม่มีสเปคหรอก
เนี่ยพูดอย่างนี้ทุกคนอ่ะ
เอาจริงๆ
ผู้หญิงอะ
ถ้าเราคุยกันรู้ถ้าคุยรู้เรื่องจริง
พั ดถ้าเกิดพูดตรงๆแบบทีมงานพูดในหูผม
เออ
คือมึงโกรธอะไรพัด
เปล่าเปล่าเปล่า
มึงโกรธอะไร
ก็เห็นผู้หญิงพูดแบบนี้กันบ่อยๆอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีสเปค
ก็ไม่มีสเปคแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีใช่ไหม
ผมมีกันครบเลย
แล้วคุณมีไหมคุณมีไหมจะต้องแบบ การศึกษาดี
อันนี้
บ้านมีฐานะ
อ่า
หรืออะไรอย่างเงี้ยหน้าตาดี
มีไหมมีไหม
มันก็
ชอบดนตรี
อืม
ถามว่าถ้ามีคนแบบว่า
ให้เลือกใช่ไหม
เออถ้าสมมติว่ามีมาสองคนอ่ะพี่เออแล้วคนนึงแบบเข้าเหมือนกันเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ว่ามีคนนึงมี
อ่า อ่า เออเออ ครบทุกอย่าง
รถ มีบ้านมีฐานะ
เอาง่ายๆแหละผมรู้แล้ว
หน้าตาดีพี่เลือกอะไร
ตามธรรมชาติของมนุษย์คุณจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต
อ่า
ใช
คุณ
อ่า
่
ยกตัวอย่างคุณโบกแท็กซี่
ครับ
เสีย35 บาทเท่ากันทำไมคุณเลือกรถใหม่
ครับ
อ่า
จบเคลียร์ชัดเจน
ใช่ปะ
ผมไม่เคยเลือกเลยครับ
แต่ผมไม่เคยเลือกเลยคันไหนมาผมไปก่อน
เออ เขาไม่ไปกับผมด้วยครับผม
ผม <laughs> ใช่ ผมเลือกคันที่มันไปเพราะบางคันเลือกแล้วมันไม่ไป
ใช่
เออ
นะครับนี่เราพูดถึงด้านเพลงนี้ดีกว่าเรามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ค่ะ
เออ
ส่วนร่วมหนูร้องเพลงนี้ค่ะพี่
ใครเป็นโปรดิวเซอร์
โอ้ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
ใครเป็นโปรดิวเซอร์ครับ
พี่ปอกสิค่ะ
นี่คือเขาเลือกเราหรือเราเลือกเขา
<laughs> หนูก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะพี่คือตอนแรกอะมีพี่
เสียงเขาใหญ่มากเลยอ่ะหนูรู้ตัวอะไรพูด
ตอนแรกมีพี่โปรดิวเซอร์อีกคนนึงเข้าไปในบ้าน AF แล้วก็ตกลงกันนู่นนี่นี่นั่นแต่ว่าคงจะเป็นด้วยเพลงยังไม่แบบตรงตัวพอดีลงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยเปลี่ยนใหม่แล้วก็ตรงมาได้เพลงนี้ก็เจอพี่ปอพอดี
ครับ อ๋อ อ๋
ค่ะน่า
อ๋อ แล้ว
อ
รักค่ะ
คือเพลงนี้คือในสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้วไหม
ก็ชอบค่ะชอบดนตรีดีแล้วก็จังหวะมันแบบ มันไม่ใช่แบบว่า เราไม่ได้ชอบแบบ
อันนึง
ป๊อปเบาๆอ่ะ
เราว่าเราเป็นคนติดไหม
ไม่นะ
เราว่าเราเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงไหม
โลกส่วนตัวมีแต่ก็ สูงไหมเหรอหนูไม่รู้ว่าพี่
ตอนที่มีโลกส่วนตัวอยู่ชั้นไหนล่ะพี่ได้บอกให้ว่ามันสูงไหม
พี่หนูต้องเล่นมุก
ไม่
ไม่ต้อง
นี้ป่ะ
ต้อง
เล่นไม่ต้องเล่น
นี มองหน้าแล้วแบบเออพี่เอาเหอะพี่อย่างเงี้ย
ไม่เราอยากรู้ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนแบบไหนจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบไหน
อ่า เดาตัวเองยากเหมือนกัน
จริงๆแล้วอย่างผมเนี่ยผมถ้าสมมติให้นิยามตัวผมเนี่ยผมว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนไม่ตลก
อ่า
อืม
ไม่ตลก
อ๋อ
แล้วที่ตลกเลยนี่คือเพราะว่า
เลย ไม่ตลกเลยนะเว้ยจริงๆตอนทำงานตลกไหมเพราะว่าผมว่าผมสนุกแล้วผมมีความสุขกับ
แล้วถ้าเกิดตอนทำงานต้องตลกเพราะว่า อ่า
อ่า
มันผมเลยตลกแต่ถ้าเอาตัวตนจริงๆผมว่า
ชีวิตจริงไม่
ผมไม่ใช่คนตลกผมกลับเป็นคนที่ ชอบวางแผนด้วยซ้ำคิดแล้วก็
อ่า
อ๋อ
เจ้าระเบียบ
อ๋อ
ผิดกับตัวจริงมาก
ฮะ
ผิดกับตัวตนที่ออกทางภาพหน้าจอมาก
อ่าอ่า
อ่าฮะ
แต่อันเนี้ยมันคือเป็นแค่ moment ที่ผมชอบมีความสุขกับเพื่อนร่วมงานสนุกสนุกแต่ว่าจริงๆผมไม่ใช่คนตลกถ้าให้ผมนิยามตัวผมนะ
อ๋อ
ครับ
แล้วผมเป็นคน
อ๋อเป็นคนเตี้ยมาก
ใช่ครับผม
อ๋
อ๋อก็ไม่เตี้ยเท่า
ไม่
อ
ไหร่นะ
อืม
เอาคุณน้ำถ้าเกิดนิยามตัวคุณจริงๆเป็นตัวคุณจริงๆอ่ะที่
อ่าฮะ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์เรื่องภาพหน้าจอคุณเป็นคนไงอย่างพัดเงี้ยถ้าเขานิยามเขาเป็นคน
อ่าฮะ ค่ะ
มันเจ้าชู้
อืม
เป็นคนขี้เล่น
อืม
ทำไมคอเริ่มเอียง
ไออันที่สองโอเค อันแรก
เริ่มแต่ไม่เล่นขี้
อืม
ไม่เล่นขี้
อืมเออเป็นคนจริงๆเป็นคนคิดมาก
เอาน้ำเป็นยังไง เป็นคนคิดมาก
ใช่ ถ้าจริงคนแฟนคลับเขาดูอยู่ในบ้านอะเขาก็บอกว่า เห็นเลยรู้เลยว่าแบบเป็นคนคิดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ
จริงๆใช่ชอบแบบไปนั่งแล้วก็แบบ
ผมก็เป็นคนคิดมากเหมือนกัน
เรื่องแบบนานมากมาแล้วมันก็ยังวนกลับมา
อย่างเงี้ยแสดงว่าเป็นคนที่ทำอะไรแล้วก็เรียกได้ว่าเหมือนเพลงคุณเนี่ยคือพูดอะไรไม่คิดหรือแบบทำอะไรโดยที่ไม่ได้คิดเพราะว่าเราเป็นคนแบบสบายๆแต่พอเราพูดไปปั๊บเฮ้ยเริ่มคิดมากแล้วเฮ้ย
อืม อืม
ใครจะเกิดผลกระทบกับคำพูดเราบ้างวะ
ใช่
เฮ้ยเขาจะโกรธเราหรือเปล่าใช่ป่ะคุณเป็นแบบนี้ใช่ป่ะ
ความจริงนะถ้าเกิดเราแบบผมเคยมีคนหนึงพูดมาบอกว่าถ้าเกิดเราจะแคร์ทุกคนบนโลกเนี่ยเราจะทำให้ทุกคนบนโลกมีความสุขเนี่ยเราทำไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายทำให้แค่เรามีความสุขก็พอแล้ว
อืมมันก็ดีพี่มันก็ดี
หรอหรอ
โหหล่อเลยว่ะ
หรอ
พัดหล่อเลยอะ
แต่ว่าผมชอบทำให้คนอื่นมีความสุขนะครับ
ใช่ใช่แต่บางคนชอบทำให้มันไม่มีความสุข
<laughs> กลับมาได้กลับมา กลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้อ่ะไงต่อ
ใช่ใช่ใช่
เกิดอะไรขึ้น
ไงต่อไง
คือหนูว่าหนูเป็นคนอย่างเงี้ยพี่ คือหนูว่าเหมือนแบบรับฟังชอบแบบรับสองอัน แล้วก็แบบช่าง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 แล้วกลายเป็นว่าเราอะหนักใจเอง
คุณขายทองเหรอ ใช่
เราว่าหนักใจเองว่าแบบว่าเฮ้ยเราควรจะหนักข้างไหนดี
ฟาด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  เมื่อกี้นึกว่าฟาดหัว
ครับผม
เออใช่แล้วก็แบบว่าเฮ้ยเราควรจะแคร์คนอื่นหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะแบบว่า ทำให้เรามีความสุขเราจะไปเล่นทำไมมันก็ชีวิตเราอะเรามีความสุขอะ
แล้วจริงๆเป็นคนร่าเริงไหม เป็นคนคิดมากแล้วเป็นคนร่าเริงไหมเป็นคนสนุกไหม
ร่าเริงไหมอยู่กับคนอื่นอะถึงจะแบบว่า
ถึงร่าเริงอ้าวอย่างนี้แสดงว่าใน moment ของตัวเองก็กลับมาเป็นคนนิ่งๆคิดมากเหมือนเดิม
ชอบอยู่เฉยๆใช่
ชอบอยู่เฉย
บางชอบนั่งมอง
มันมีได้สองอย่างนะ
ๆผมว่าคุณติดแล้วแหละ
ไม่นั่งไม่ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดชอบนั่งอยู่เฉยมันมองได้สองแง่นะ
เออ
เราเรียกว่าชอบคิดกับขี้เกียจ
เออใช่นั่นแหละหนูก็คิดอยู่ว่าหนูเป็นแบบไหน
เฮ้ยแต่พี่
เริ่มมาแล้วเออมานั่ง
ไม่แต่พี่ก็เป็นเวลาแบบทำงานกลับไป
คิดเยอะใช่ไหมครับ
เป็นคนคิดเยอะ
ไม่ขี้เกียจ
ไม่ได้ขี้เกียจแต่ว่าเป็นคนคิดเยอะกลับไปก็ชอบนั่งคิด ทำไมวันนี้เทรดหุ้นพลาดวะ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มันไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละ
อันนี้เกี่ยวกับดวงทั้งนั้นนะครับผม
นี่ก็คือตัวตนของคุณ
ค่ะ
เป็นคนห้าวไหม
ห้าวไหมเหรอ
โอ้โหห้าวครับผม
ไม่เอาบางคนเนื้อเสียงห้าวแต่บุคลิกไม่ห้าวนะเว้ย แบบ
แต่ลุคคุณวันนี้มาห้าวแล้ว
อาจจะเป็น character ในเพลงด้วย
ก็น่าจะห้าวอยู่เพราะว่าเราเป็นคนที่เรียนโรงเรียนหญิงล้วนมา
อ๋อเหรอเรียนที่ไหนมา
เรียนที่สุรนารีวิทยาค่ะ
เวลาเรียนหญิงล้วนนี่มีสาวมาติดไหม
ตอนนั้นก็มีคนที่เขา
งั้นห้าวแล้ว
ใช่
งั้นคุณห้าวแล้ว
แต่หนูตอนนั้นหนูรู้สึกว่าเวลาหนูอยู่กับผู้หญิงที่ตัวเล็กกว่าผู้หญิงที่แบบว่าแบบบางหนูถึงชอบเล่นแกล้งผู้หญิงคนตัวเล็กๆหนูรู้สึกว่าหนูอะต้องเป็นผู้ชายต้องปกป้องเขา แต่ถ้าหนูอยู่กับผู้ชายอย่างเงี้ยหนูก็ต้องรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิง
คุณควรไปหาจุดยืนกับซานินะ
ไม่รู้ว่าเป็นไร
ผมแนะนำว่าคุณควรไปหาจุดยืนกับซานิ
ปรึกษารุ่นพี่ได้นะครับ
วันหนึ่งก่อนหน้านั้นเขาอาจจะเป็นแบบนี้แต่ทุกวันนี้เขาชัดเจน
ไปทางไหนพี่
ไปทางไหนก็ได้เขาชัดเจน เขาชัดเจนว่าเอ้าก็วันหนึ่งเขายังไม่ชัดเจนแต่ณวันนี้เขาชัดเจนแล้ว
ชัดเจนว่าเลือกฝั่ง
ว่าเขาไปทางไหนก็ได้ แล้วเขาชัดเจนไง
หนูไม่ยุ่งอะคะหนูไม่ยุ่งอะคะพี่หนูขอโทษ
ไม่หรอก คือเขาเป็นคนที่แบบสนุก คราวนี้อ่ะ
ผมไม่อือนะเมื่อกี้
ได้
ไม่หันสองนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องหารพี่รับไว้คนเดียว แฟนพี่เองพี่บอกเลย คราวนี้เนี่ยลองควรไปศึกษาเขาเยอะๆเพราะว่าเขาเป็นคนชัดเจน ในทุกๆเรื่อง
ทุกๆเรื่องจริง
เดี๋ยววันนี้จะมีโชว์ด้วย
ๆโชว์
สดๆร้องสดๆในนี้
yes sir สดๆเลย
คุณเป็นคนติดพอสมควรเลยผมว่า
ผมว่าคุยกันถ้าคุยกันอีกสักชั่วโมงเนี่ย
ฮะ
ขี่คอคุยกัน
เอ้าเราไม่ได้คุยกันอีกชั่วโมงหนึ่งเหรอพี่
พอแล้วแหละ
จริงเหรอ
เหนื่อยแล้วขี้เกียจคุย
พี่หนูแต่งหน้านานมาก
ปกติเป็นคนแต่งหน้าปะ
ปกติเราก็แต่งบ้างดิพี่เราโผล่ไปข้างนอกขี้เหร่
เหรอแต่เพื่อนผมนี่ไม่ได้เลยนะ
ทำไมครับ
มา
เต็มตลอดเลยนะ
จริงเหรอ
ครูคาคีนี่ไม่ได้เลยนะเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้ต้องซิงเกิลใหม่เขาแล้ว
แต่งหน้า
อ๋อ
จัดเต็มเดี๋ยวมี
โอ้ยไปนู่นไปพัทยาไปเล่นสวนน้ำอ่ะ
รักเดียวกัน
ขนตาเนี่ยห้ามหลุดเลย
ใช่
ขนตานี่สามารถลองน้ำได้กินได้ครับผม
เออ
ขนตาสิ่งสำคัญสำหรับ
เดี๋ยวลองดูวันนี้น้องน้ำก็มาเป๊ะเหมือนกัน
ใช่แล้ว
มีคนถามว่าน้ำเหนื่อยไหมขนเยอะเลยนะ
ยังอีก
นะ
มุกนี้แป๊บนึงผมขอแก้ก่อนตอนแรกเป็นพี่คิวเล่นนะครับ
อ่าฮะ
ผมไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยนะครับ
แล้ว
พอเล่นแป๊กปุ๊บเนี่ยตั้งแต่ไอ้มุกมีดาราชาวญี่ปุ่นตายที่ภาคใต้ของเราแล้วนะครับผมบอกผมไม่อยากเล่นเลยทีมงานบอกให้เล่น
เฮ้ยทำไมพัดต้องโทษอะไรทีมงานด้วย เราต้องรับตัวเราเองดิเราอยู่หน้าจอนะ
พี่อะถือปืนค่ะพี่ไม่ล้วงปืนพี่ไม่
เอาไปครับผมช่วงหน้าเดี๋ยวเรากลับมาฟังโชว์สดกันนะครับ
ใช่ครับผม
ไปกันครับ
เฮ้ย
สุขคนเยอะนะเหนื่อย เมื่อกี้เจอสาวห้ามเวลาครับตอนนี้เนี่ยเราไปฟังเพลงสาวห้าวๆใช่ของเราดีกว่าครับผม
ใช่ครับน้องน้ำ AF11 ครับ
ครับผมปากเดไม่เมที่ไปครับผมเลย
ไป
ไม่สนหรอก ไม่เท่าไร จะห่างสักพักคุณเลิกกันไปเลยก็ได้ ยังมีที่อื่นให้ยืนมากมาย เจ็บหน่อยเดียวมันก็หายช่างมัน ทุกๆคำที่พูดไป ไม่แค่ที่นักเพราะคิดว่าใจเป็นของฉัน แต่พอเริ่มห่างใจก็เริ่มสั่น ค่อยๆฟ้องว่ามันเป็นของเธอ ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหมเห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นแต่แล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกลก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหมที่พูดไปไม่ดีขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ ความหนาวเหน็บ นั้นสอนว่า จะพูดอะไรต้องคิดว่าทำได้ไหม จากนี้เธอรู้ตัว เธอคือหัวใจ และความรู้สึกเธอมีไว้ให้ดูแล ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่ง ยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้แล้วเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นเธอแล้วมันก็เหง ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูช่างเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ โอ้โห ยิ่งฉันเดินไปไกลเธอก้าวหนึ่งยิ่งเข้าใกล้คำว่าคิดถึงจากใจ ต้องกลับมาพร้อมคำว่าแค่ แพ้เราเห็นไหม เห็นใจฉันเธอดีกันนะ เก่งไปอย่างนั้นเธอแล้วมันก็เหงา ไปได้ไม่ไกล ก็วนมาที่เก่า ทางดูฉันเปลี่ยวโลกดูว่างเปล่า ที่ที่ไม่มีเราไม่มีที่ไหนน่าหายใจ อภัยได้ไหม ที่พูดไปไม่ดี ขาดเธอไม่ไหวไม่ได้สักนาที ไม่มีใครเหมือนเธอที่ฉันมี คนปากดีสุดท้ายก็ไม่มีที่ไป เพราะหัวใจอยู่ที่เธอ
โอ้โห แหมเท่เลยทีเดียว
เยี่ยมไปเลยนะครับผม
พี่รู้สึกอยากจะไปเปลี่ยนแจ็คเก็ตหนังกันเลยทีเดียว
อาจจะ
จะออนร็อกกับเขาเลย
นะฮะไม่ธรรมดาเลยครับอ้าวช่วงท้ายวันนี้ครับกับน้องน้ำ
นะครับ
AF11 ครับนี่ถือว่าเป็นซิงเกิลแรกหลังจากออกจากบ้านมา
ครับ
ครับ
แต่หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีผลงานต่างๆนานานะครับมาให้คุณผู้ชมเนี่ยแล้วแฟนคลับของ AF ได้ติดตามเยอะแยะเลย
ใช่แล้วนะครับติดตามผลงานทางไหนบ้าง
นะฮะ
ติดตามผลงานได้ทางIG Twitter ค่ะ IG ลีน้ำ M 2ตัวค่ะแล้วก็ Twitter น้ำ_F11 ค่ะ
ทำไมต้องลีน้ำอ่ะ
แม่เปลี่ยนชื่อให้ตอนโตแล้วพี่เป็นลี่
อ
เป็นลี่
แต่ตอนโตแล้วไงเราก็เลยแบบเขินๆเราแบบ
๋อตัวเด็กชื่อน้ำ
เพื่อนเรียกน้ำมาตลอด
เขินนะพี่เออใช่ ก็เลยแบบว่าแม่บอกอยากให้เปลี่ยนอยากให้เปลี่ยนก็เลยรวมกันเลย
อ๋อ ก็เป็น
เอาง่ายดิ
ลีน้ำ
ลี่น้ำ
ลี่น้ำ
ค่ะ
อ๋อ L W E เงี้ยเหรอ
ค่ะ L W E N N
A N N A M เงี้ยเหรออ๋อ
ค่ะแต่ IG จะมี M 2ตัว
อ๋อเพราะว่าซ้ำ
ติดตามกันได้
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าซ้ำ
ดูดีไปอีก
ใช่โอ้
ก็เป็นประมาณนั้นแต่เดี๋ยวตอนนี้หลังจากออกมาก็คือได้ทำงานเพลงไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
งานแสดงได้ยัง
ได้แล้วค่ะตอนนี้ได้
มีซีรีส์ใช่ไหมของคุณอ่ะ
มีอะไรซีรีส์
ซีรีส์ F11 ค่ะแล้วก็ตอนนี้มีละครแล้ว
อ๋อเหรอ
มีละครเรื่อง
ใช่ละครเรื่องแผนรักฉบับออร์แกนิกค่ะ
คุณนางเอกใช่ไหม
โอ้
ไม่ใช่เป็นคู่รองค่ะคู่กับพี่
อ่า อ๋อ
ช่องไหนครับ
เขื่อน ช่วง True for You ของเราเนี่ยแหละ
ก็รอติดตามได้
งานแน่น่
ใช
ตอนนี้เร็วนี้ก็น่าจะได้ติดตามกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีผลงานเลยครับนอกจากละคร
ละคร
ซี
ก็
ซี
รีส์
มีไปออกงาน
รีส์
เพลง
ที่ไหน บ้างไหมคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เนี่ยเพลงกำลังโปรโมทอยู่เลย
อ่า
ก็ตอนนี้ก็วิ่งตามขึ้นวิทยุตามรายการต่างๆ แล้วก็วิ่งวิ่งวิ่งเอาค่ะพี่
วิ่งเหรอวิ่ง ดูว่าวิ่งไปอ่ะ
ใช่ แล้วก็ประมาณ ปลายเดือนนี้เราจะมีแคมปัสไปต่างจังหวัด
ครับ จริงเหรอ
ครับผม
ใช่ค่ะไป
ผมอยากไป campus tour บ้างอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าชอบ
ชอบ
ต้องการอะไรบ้างพัด
ชอบสาวๆเด็กมัธยมเลย
เปล่าช
ต้องการอะไรจากสังคมพัดบอกเลย
อบนักร้องที่ไป
ชอบคนไหนอะพี่
ใครอ่ะ
ไม่ก็บอกว่าถ้าเกิดมีก็อยากไปไง
อ้าวแล้วคุณพูดได้ไงว่าคุณชอบนักร้องที่ไปคุณยังไม่รู้เลย
อ่า
ไม่ก็เผื่อไงแบบว่าหลายๆงานที่ผ่านมา
เอาแล้วหลายๆงานที่ผ่านมามีใครไปบ้าง
ช่างมันเถอะพี่ อยากขยี้ผมเป็น G20 อย่างเงี้ยก็ไม่อยากไปเหรอ
เพราะผมก็รู้สึกเฉยๆนะ
อ่า
เพราะผมก็เจอทิชาบ่อย
อืม
เอาเถอะแล้วดาวน์โหลดทางไหนได้บ้างครับ ไม่ต้องมองหน้าให้เขาบอกรหัสดาวน์โหลดไป
ดาวน์โหลดทางช่อง
truemusic.com
truemusic.com ใช่ค่ะแล้วก็
ครับผม
iTunes เนี่ยมีแล้วทั้งอัลบั้มเลย
ขอทั้งอัลบั้มเลยดาวน์โหลดได้
อ๋อเหรอ
ทางใช่ค่ะ
เลย นะครับก็ส่งเพลงของน้องน้ำขึ้นไปในชาร์ตได้นะครับของ True Music Top 20 Chart
ครับ ใช่แล้ว
ง่ายๆครับแค่พิมพ์ชื่อเพลงตามด้วยชื่อน้องน้ำ
ครับ
อ่าฮะ
ส่งมาเลยครับ 4442020 แบบนี้เราจะรวบรวมใน1สัปดาห์ครับแล้วจะไปอยู่ในชาร์ตของเราด้วยนะครับ
ใช่แล้ว แย่ครับผมไหนคุณชองโชว์ท่าชาวท่านะครับ
ได้วันนี้
ดีผมชอบมากคุณเป็นคนที่ผมว่าคุณหาทางได้แล้วแหละนะครับ
มัน จริงๆแล้วคุณก็มีความคล้ายคลึงกับ เพื่อนเราเหมือนกันนะ
คุณชาฮีนะครับ
มีความคล้ายคลึงเล็กๆนะ
ผมว่าเหมือนเลยนะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูต้อง
นะ
ไปปรึกษาเขาไปหาเขา
เรียนแบบเรียนรู้ไม่เรียนแบบมาเรียนรู้สักหน่อย
ได้ฮะอ้าววันนี้ขอบคุณน้องๆมากครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับขอบคุณมากๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้ เราลาไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับต้องร้องกันครับ
สวัสดีครับ